แล้วไหนแกบอกว่าหมอดูบอกอะว่าแกจะเจอเนื้อคู่ไม่ใช่หรอ
เพราะเธอคือของขวัญ พิเศษ ที่ไม่เหมือนใครคนไหน จะต้องทำยังไงให้เธอดวงดาวเทพเท
มีแค่เธอที่จะเลือกด้วยตัวเธอเองเท่านั้น
วา นำพาโชคชะตาให้เรา
จองแล้วนะ
ได้รักกัน
บอกเลยนะคะว่าวันนี้เล่นใหญ่มาก เพราะว่าเราอยู่กับสองนักแสดงซีรีส์ยูริมาแรงกับบีมายและเนีย ตอนนี้คือแบบ
เขินมากบอกตรงๆว่าเขินมาก
ใครที่ดู POPNEWSUncut บอกเลยวันนี้ฟินมากอ่า แต่ความฟินยังแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ มี เอฟ ซี ทั้งไทย เอฟ ซี ทั้งอินเตอร์ แน่นมาก แน่นมาก แน่นมากเอ
ขอบคุณค่ะ
อเริ่มเลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องเนี้ย มายังไงอะไรบ้าง
ซีรีส์เรื่องนี้ก็มากับดวงจริงๆค่ะ
อ่า
จังหวะ cast รอบสองทางผู้จัดการของเราได้บินไปที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
เพื่อไปมูเตลู
มีวินาทีแล้วที่เขาบอกว่าได้นะ ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกตอนนั้นก็คือว่า
อืม
ต้องไปแก้บนก่อน
อืม
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นซีรีส์ยูริเรื่องแรกของทั้งคู่ เปิดซิงของทั้งคู่เลย
อ่าใช่
ใช่สนุกนะคะจอยๆ
ก็
อืม
กัน
อันเนี้ยไม่ชิลนะเนี่ยก็แอบเขินเพราะเราไม่เคยเล่นยูริมาก่อนอาจจะเคยผ่านความรู้สึกนั้นมา
อ่า
แต่เรายังไม่เคยแสดงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพอมาแสดงก็เลยต้องแบบเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น
คิดไหมคะว่ากระแสตอบรับจะแบบดีมากๆ
ไม่ตอนแรกไม่คาดหวังอะไร
คือเหมือนยอดอยู่แตะแสนทุกคนแบบตกใจทำอะไรไม่ถูก
อืม แต่มันไม่ใช่แค่แตะแสนไง
ใช่
มัน
หลัก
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 ล้าน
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 อ๋อหลักล้าน อันนี้เรามีมูไหมหรือว่ามีบนไหมถ้าได้หนึ่งล้านจะทำอะไร
ต้องถามต้อง
ถามทีมงาน
บนค่ะใช
ถามใช
ต้องถามพี่พี่ทีม่ใช่ไหมว่า
่
อันนี้มีบ้างไหมคะ
ตอนที่อืมมีคนฟอยจีเรามาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยหนูก็
อืม
เรื่องใช่แบบเรื่องเราแม้ขนาดนี้เลยเหรอหนู่หนูหนูก็แบบ
ตกใจ ใช
โอ้
เออ
อันนี้คือเราดีใจแล้วถูกไหม
โห
โอ้ อ่ะแล้วอย่างเมียล่ะ
ของเนี่ยว้าว ของเนี่ยจะเป็นคนเวอร์อยู่ละ
อ่าอ่า
แต่ว่าเนี่ยดีใจทีมงานคือเหมือนเหมือนเราเห็นการทำงานตั้งแต่แรกด้วยแหละ
ค่ะ
แล้วแบบแรกด้วยกันที่มันไม่มีใครรู้จักเป็นศูนย์แล้วพอเหมือนมันประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งแบบ
อืม
เราก็จะโทรดีใจกับทีมงานโอ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะทางผู้จัดอะค่ะหลังจากที่แบบมาทำซีรีส์เขาทำทุกอย่างได้หมดเลย
ทำเองหมดเลยนะคะ
เป็นว่าแบบคุณรุดป้ารุดยามรุดเป็นทุกเป็นทุกอย่างคนนี้
อืม
ยามรุด
เป็นอะไรบ้างนะ
รู้จักไหม
ยามรุดคืออะไรนะ
คนรุดป้ารุดยามรุดคุณป้าคุณ
คืออ๋อเป็นทุกอย่างง่ายๆคือ
อ๋อเป็นทุกอย่างอ๋อ
เป็นตั้งแต่เออคนเสิร์ฟน้ำในกอง
โอเค เสิร์ฟน้ำรอ อ่ะ โอเค
แต่ละคนน่ะเหมือนบอกว่าเป็นเด็กกิจกรรมทั้งคู่
เนี่ยจำความได้เนี่ยลำแล้วค่ะตั้งแต่ประถมเลยค่ะว่ามันไม่ต้องเข้าแถวมันไม่ต้องเข้าแถวมันไม่ต้องเข้าแถว
อันนี้คือเหตุผลแรกคือ
เอ๊ะ ไปลำแล้วชอบ
ค่ะ
ค่ะก็เริ่มจริงจังเริ่มเรียนพิเศษอุ้ยเนี่ยเท้าความยาวมากเลยอะ
นำกันนะ
<laughs> มัธยมเนี่ยก็เข้ามาวงโยอะค่ะเนี่ยเป็นคนชอบดนตรีอยู่แล้ว
อ่า อืม
สมัยที่เนี่ยเรียนรำอะเนี่ยตีกลองชุดด้วย
นี่เดี๋ยวเรามีกองชุดให้นะรู้ยังเตรียมเหยียบขารอไว้เลย
รู้ว่าเราไม่วิชาการ เราไม่ชอบอ่านหนังสือตอนแรกเนี่ยก็เล่นมีเล่นคลาริเนตช่วงหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ได้มาเล่นฟลุตเล่นกีตาร์กีตาร์เลยก็
ค่ะโหแสดงว่าได้เครื่องดนตรีอ่ะเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะมาเรียนดนตรียาวเลยพอขึ้นมหาลัยเอ่อก็เลยไปประกวดค่ะ Miss Teen Thailand มีประกวดสองปีค่ะแต่รอบที่สองที่เราไปมีโอกาสเอ่อติดสิบห้าคนสุดท้ายอะค่ะปีสองพันสิบเจ็ดก็มีโอกาส cast ต่างๆ cast พวกโฆษณาเอ่อ
อืม
cast เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นงานแรกโฆษณาของเนี้ยคือเพื่อนส่งให้เห็นอันนี้เอ้ยเขาเขาส่งมา
เออ ลองดู
cast ดูสิ
จำได้เป็นงานที่แบบพูดเกี่ยวกับสโลแกนให้อัดอะไรเงี้ยหนูก็แบบตั้งกล้องแล้วก็ถ่าย
สรุปได้งานนั้นค่ะหนูจำได้เป็นเงินก้อนแรกที่เยอะมากสำหรับตอนนั้น
อ๋อ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตอนนั้นเนี่ยได้หมื่นห้าเรื่อยๆจนทำงานเนี่ยค่ะตอนนี้ก็เป็นโปรดิวเซอร์อยู่ค่ะก็ทำเกี่ยวกับพวก
เก่งมาก
โฆษณาแล้วก็มิวสิกวิดีโอเป็นหลัก
อืมอ่ะฝั่งนี้บ้างค่ะ
โอ้โห
ลืม มาอีมา
เล่าสิเราอ่ะเด็กกิจกรรมยังไง
ลองไปแค่อ่าไปสมัคร lead dance ของโรงเรียนหนูก็ไปเต้นกับพี่เขาแล้วก็เต้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็พี่เขาก็พาไปแข่งข้างนอกบ้างพอมปลายเนี่ยก็ไป
อ่า
cast วง cover ที่เป็นประมาณว่า
ค่ะ
cover จริงจังเลยแบบมหกก็คือ
อ่า
ไม่เล่าดีกว่า
<laughs> ทำไมมันมีอะไรเออเนี่ยพอบอกไม่เล่าแล้วอยาก
อยากรู้เลย
ไม่เล่าแล้วอยากรู้มาก
รู้ละ
วงหนูก็ดังในระดับหนึ่งในโรงเรียนอ่าแค่พูดชื่อมาทุกคนก็อาจจะรู้จักอ่า
อืม ค่ะ
วงอะไรคะ
ได้ไหม
วงมันเบียวเกินแล้ว
เดียวเกิน
ชื่ออะไรนะ อะไรนะ
พูดได้ไหมแต่ว่าอย่าห้าม search
พูดได้ พูดได้พูดได้
ชื่อชื่อวงว่าเค้กสเต็ป
เสร็จ
อ่า
แต่เมื่อกี้ที่เพื่อนไม่ให้ไม่ให้เพื่อนบอกว่าเก็บเป็นความลับคือ
อ๋อมัน
มันหลุดโลก
มันเป็น digital footprint นะคะมัน ไม่ใช่
อยากรู้เลยอ่ะ
มันเป็น digital foot ลองชิ้นเลย
อยากเนี่ยตอนนี้กำลังเค้นอยู่นะ
ถ้าเกิดว่า search คือมีแน่นอนใช่ไหม digital footprint
อย่า search เลยค่ะ อย่าหมายถึงว่าห้ามเลยนะคะห้ามไม่ใช่แบบอย่า
ยิ่ง
ห้ามเท่ากับห้ามเท่ากับ
อย่าก็คือยิ่งยุ
ยิ่งห้ามเท่ากับ
นี่
ยิ่งยุ
ยิ่งยุ
ห้ามมาไหนคะค่ะห้ามเลยนะ
ห้ามนะคะ
เออ
คะ
อย่าอย่า search นะคะห้ามเลยค่ะห้ามทุก
ห้าม
social media ห้ามเลยนะคะ
จะห้ามนะคะห้ามห้ามกดรอบเดียวเอ้ยห้ามกดนะคะห้ามกดเลย
ห้ามห้ามห้าม ห้าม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 หมายถึงห้ามห้ามห้าม
ห้าม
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 ของบีมายเข้าวงการครั้งแรกที่แบบจริงจังเลยอะ
ใช่ย่าหนูอะค่ะเขาดูลายมือหนู
อ่ามากับดวงจริงๆนะคนเนี้ย
อ่าเป็น อ่า
มากับดวงคนนี้มา
มาจริง
เออและย่าก็ปู่อะค่ะเขาก็
กับดวง
ๆอ่ะ
บอกประมาณว่าเออหนูไปแบบไม่ไปทางด้านนางแบบไม่ก็นักแสดง
อืม
ไม่คิดว่าจะเข้ามาทำงานในวงการเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ
อืม
การที่จะเข้ามาทำงานในด้านเนี้ยมันยากมากๆ
เป็นดาวในโรงเรียนไหมเอาจริงๆเพราะว่าเป็นคนน่ารักเลยอย่างเงี้ยมีคนเข้าหาเยอะไหมอ่ะเห็นปะไม่อยากรู้เลยอ่ะเราเป็นดาว
ประกวดดาวติดหนึ่งในห้าเฉยๆตอนที่หนูดูดวงอะหนูว่าอยากไปนางแบบมากที่สุดเพราะว่าการที่จะเป็นนักแสดงหนูรู้สึกว่ามันยากจนแบบอยู่ดีก็อืมไหนลองสักหน่อย
อ่ะติดใจไหมคะ
ก็ก็ดีค่ะ
อ่
ก็ดี
ก็สนุกดี
า ทั้งคู่เรียกว่าเป็นเด็กกิจกรรมเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถพิเศษแล้วกันที่จะมาโชว์ให้กับแฟนๆของ POPNEWSUncut ของเราเพราะว่าไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนถูกไหมถูกไหมถูกไหมเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ค่ะใช่
อะไรนะ
เอ๊ะนี่
เออ
โอ้ยยังมีชื่อโรงเรียนเก่าอยู่เลยค่ะมัธยม
อันนี้คือ อันนี้คือตั้งแต่สมัยเรียนเลยใช่ไหมคะ
คือยังไม่ได้จับมาประมาณหกปีได้แล้ว
คนที่ดู POPNEWSUncut คือพิเศษมากเพราะว่าไม่ได้เป่ามานานมากไม่ได้
มาก
นานมากจริงๆพอมาแบบถ้าไม่ใช่รายการนี้นี่ก็ไม่ได้เอามาจับ
จับมาหกปีแล้ว
อื
จริงๆ
ม
เราเราเราไม่ได้เราไม่ได้
พอได้แล้วได้ได้
เก่งมากเก่งมากเลย
เลย ดีมาก
ไม่ได้จับมานานมากพอไหม
เพราะค่ะ
อื
เพราะจริงเหรอ
ม
พอตั้งแต่วอร์มแล้ว
เออ อันนี้เราพร้อมยังอะเราอะ
พร้อมแล้วบีมาย
พี่พี่นวดขารอแล้วนะว่าไปซิของเราไม่ไม่น้อยหน้า
ได้ค่ะ ก็อันนี้หนูก็จะมา dance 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 ค่ะเออ
แดนเออ
ว่าฉันยิ่งเห็นใช่ไหมว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ยิ่งพูดคุยยิ่งถูกใจ
ห้าหกเจ็ด
อะไร
ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบ
อยู่ใกล้
ยิ่งรู้ว่าใช่ยิ่งพูดคุยยิ่งถูกใจ
What to do is
หนูก็ลืมเหมือนกัน
เอามา
Open your heart
And let me call you my girl มามามา
my my my
My girl
เอาล่ะสรุปเราก็ได้ผ่านจุดนี้ก้าวข้ามผ่านไปได้
อ่าผ่าน
ยังไม่หมด mission แค่นี้
แล้วนะคุณผู้ชมเออแต่ว่า
เออ
เราก็จะต้องมีบททดสอบของทั้งคู่กันหน่อยกับชื่อเกมที่มีชื่อว่า
อ่า
ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่เธอรู้ไหม
ยิ่งรู้ว่าใช่ อ่า ไหม
มาจากเพลง
เจ็บต้องบอกว่า
ไม่เจ็บ
เจ็บต้องบอกว่า
ไม่เจ็บ
เจ็บต้องบอกว่า
เจ็บ
จบละคู่พร้อมหรือยัง กับ
พร้อมแล้ว
คำถามเซต A นะ ที่บีมายจะต้องทายเนียเริ่มเลยนะบิงซูไอศครีม อันแรกคือบีมาย ทายเนีย
อืม อ่า
อ่าเนียเราต้องรู้นะว่าระหว่างบิงซูไอศครีมอะเราชอบอะไรมากกว่ากัน
อ่าแล้วเราต้องยกไหมคะ
อ่า
อันเดียวนะเออ
อันเดียวต้องเลือกอันเดียวนะเราห้ามหลายใจเราได้แค่
ใจเดียว
ใจเดียวเท่านั้น
อืมคำถามแรกคำถามแรก
อันแรกอันแรกบิงซูไอศครีม
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้โหถูกว่ะ
โอ้ย
หมูปิ้งไก่ทอด
ตายแล้ว
หนึ่งสองสาม
หมูปิ้งไก่ทอดหมูปิ้งไก่ทอดชานมกาแฟชานมกาแฟชานมกาแฟ
เอ้ยเอ้ยชานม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 
ชานมกาแฟ ชานมกาแฟจิ้มจุ่มหมูกระทะจิ้มจุ่มหมูกระทะจิ้มจุ่มหมูกระทะอุ้ย
เอ้ ย
ไม่เคยโดนโทรกับแชทโทรกับแชทโทรกับแชทเหมือนกัน
เอ้ย
สวยข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวเหนียวจ้า
สวยค่ะ
ขี้หึงขี้งอนค่ะ
อ้า
ผิดค่ะผิดจีบโดนจีบ
จีบก็โดนจีบ
จีบโดนจีบเอาผิดค่ะ
อ้า
ผิดค่ะ
ว
สายเปย์ถูกเปย์ เออผิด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 ค่ะชอบกอดกับจุ๊บเหม่ง
ว้า ยจบแล้วค่ะเราผิดสามข้อ
หนึ่งสองสาม
อันนี้ถูกอันนี้ถูกอันนี้ถูก
เฮ้ย
โอ้ยไหนอะชอบกอดหรอ ไหนอะอยากเห็นอะชอบกอดโอ้โหเขาอ้าแขนขนาดนี้แล้ว
เขาอ้าแขนแล้วอ่ะโอ้
เอ้ย
ย
นี้เป็นเนียทายบีมายนะ
คือสลับมือไม่ถูกอ่ะ
เออแล้วก็คือว่าถ้าเขาถ้าเขาทายผิดอ่ะเราทุบเขาเลยนะ
เหมือนเอ้า
เออแต่ถ้าแต่ถ้า คือถูกอ่ะจริงๆแล้วอ่ะสามารถทุบพิธีกรได้แหละ
อื
เออถ้าทั้งคู่ถูกนะแต่ถ้าเมื่อกี้คือถูกก็คือฉันโดนไปแล้วเก้าทีได้
ม เอ้าเรา เราไม่ได้ใช้เลย
ฉันโดนไปแล้ว
เออลองใช้หน่อยสักรอบ
โดนตีอย่างเดียว
เออ
ลองใช้หน่อย
เลย
ชุดบีชุดบีนะอันนี้ทานนี้นะเออปีมาทานนี้เออ
เออเนียไทยบีไมนะเนียไทยบีไมโอเค
ไข่ดาวไข่เจียวไข่ดาวไข่เจียว ว้ายผิดค่ะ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 
จบเลยค่ะ
ต่อนะคะสายลุยสายชิวสายลุยสายชิวอ่าอันนี้ถูกอันนี้ถูกชอบซ้อนชอบขี่ชอบซ้อนชอบขี่
ชอบ ซอชอบขี่
ชอบชอบชอบซ้อนชอบขี่เอออะไรล่ะชอบขี่เหรอเธอทำไมอ่ะฉันชอบซ้อนเหรอฉันขี่ไม่เป็นเออจิ้งจกตุ๊กแก
โอ้
จิ้งจกตุ๊กแก
คือกลัวหรือชอบกลัวหรือชอบ
จิ้งจกตุ๊กแก เออชอบชอบชอบเออ
ชอบ แพ้ตุ๊กแก
โรแมนติกตบจูบ
โรแมนติกตบจูบ
โรแมนติกตบจูบโรแมนติกตบจูบโอ้ยผิดผิดผิดทุบ
จับมือลูบหัวหนึ่ง
จับมือลูบหัว อันนี้ถูกถูกถูกชอบแซวกับโดนแซว
ชอบแซวกับโดนแซว
ชอบแซวโดนแซวห้ามคิดเยอะห้ามคิดนานสามสองหนึ่ง
โอเคโอเคสามสองหนึ่ง
การกระทำคำพูด
การกระทำกับคำพูด
สามสองหนึ่ง
อบอุ่นเร่าร้อน
โอเคโอเค
อบอุ่นเร่าร้อนค่ะ
หนึ่งสองสาม
ข้อสุดท้ายนะ บอกรักกับแอบรัก
หนึ่งสองสาม
อามา เก่งมากเก่งมากเก่งมากปีใหม่ทำได้ไปเจ็ดคะแนนเดียทำได้ไปแปดคะแนนผิดกี่ข้ออันไหนตอบผิดเรามีบทลงโทษนะคะบีมาย
สามข้อ
บีมายผิดสามข้อเราแต่งตัวให้บีมายกันบีมายจะต้องได้ได้รับสามสามอันเออเดี๋ยวก่อนนะ
อ่า อันนี้อะไร
นางรำไง
เอ้ย
เออแล้วมันมาไง
ชอบใครชอบรำเมื่อกี้ใครชอบรำนะ
ไม่
เพราะว่าอันเนี้ย
เนี่ยเต้นอะไร
ขอขอแบ่งหน่อยนะสามอันใช่ปะเธอต้องโดนสามป่ะ
ได้ทั้งหมดได้ทั้งหมด
โอ้ยสงสารน่ะ โอ้ยสงสารน่ะ
โอ้ยสีน้ำเงินน่ะ
เอ้ย ไม่เอาไว้นี่ดีกว่า
อะไร อะไรเหรอ สามชิ้น ไม่ให้เห็น สามชิ้นสามชิ้นได้ไปละหนึ่งสอง น่ารักน่ารักน่าชื่นชม
ฝั่งนู้นค่ะพี่ได้มาแล้วค่ะสามชิ้น
โอ้โห โอ้โห
เออโอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวรอรอเลยรอเลย
อ่าเอาถึงทีเราบ้างค่ะอันนี้
เออ
ผ่านมาแล้วนะคนแรกมาค่ะ
อ่า
มาค่ะ
มาเนียจ้า
เห็นแล้วว่าเพราะ
พี่อ่ะ
ตาเนียจ้า
เราผิดเราผิดด้วยสอง
นี่คือ
อ้าว
ข้อ
ตัวพี่เองอ่ะ
โดนด้วยเหรอ
จองไว้แล้วจองไว้แล้วมาค่ะนางรำ
งงมากเลยอ่ะ
นี่ อยากให้ย้อนเข้าไปสู่วัยอยากให้ย้อนกลับไปสู่วัยเด็กไง
มัธยมไง
คือ ชนะแล้วโดนลงโทษอีกงง
มัธยม
เออ
มากเลย
รับมงอ่ะอ่าทำลง
เออ เออ
ติดอยู่ไหมอ่ะ ผมน้องหลุดไหมแต่ก่อนนะ
คืออันนี้นี่ถือว่าหนึ่งชิ้นไหมคะ
ไม่หลุดไม่หลุด กดเลยค่ะน้องไม้ถึงขนาดนี้แล้ว
นะ อันไหนอันไหนอ่ะเต็มนี่
อันนี้ก็หนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ
นานๆอ่ะ ได้
อันนี้หนึ่งชิ้น
นานๆเราจะแบบเนาะสักทีหนึ่งนานๆเราจะแบบสักชอบปะ
ถ้าฉันผิดตาย ชอบสิคะ
อ่า ที่บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าทั้งคู่ทำผ่านจะได้โปรโมท เราให้โปรโมทเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะ
โปรโมทโปรโมท
อ่า
มีแบบผลงานเรื่องใหม่ด้วยนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
UnlockYourLove รักได้ไหมยัยตัวร้ายนะคะ
ใหญ่ตัวร้ายอ่า ฝากด้วยนะคะ
สนุกแน่นอนค่
มารายการเรามันต้องพิเศษกว่านั้น
โอ้
จะมีข่าวดีประกาศที่นี่ที่แรกประกาศข่าวดีแล้วบอกว่า
เออ
อยากได้อีกเหรอ การประกาศข่าวดีเราจะได้อีกเหรอ นี่ไงเราจะประกาศข่าวดีเออเอาอีก
เอ้า จับมือจับมือ
เอาจับมืออ่าจับมือจับมือ
จับมือจับมือ
อุ้ย
โอเค
จับมือจับมือ
มันส่วนเกินแล้วพอแล้ว
ข่าวดีว่าอะไรเอ่ยข่าวดี
อ่ะ
ข่าวดีว่าเรามี ชื่อด้อม
Special อ้าว
อ้าว
ข่าวดีแรกเรามี
ชื่อด้อมใช่
ชื่อด้อมนะคะเป็นของเราแล้ว
ชื่อว่า
Fortune
Fortuny ค่ะ
นะคะ
Fortuny ก็คือมาจากคำว่า Fortune ที่แปลว่าโชคอ่ะ
โชคดีนะ
อ่
อ่า
โชค
า
ภาษาไทย
เออชื่อภาษา
ชื่อ ลูกดวง
ซีรีส์เราเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องดวง
อ่า
แล้วหนูก็เอาคำนี้เป็นชื่อแฟนคลับว่าแบบเออลูกดวงแล้วเราเป็นแม่หมอ
อ่าลูกดวงของเรา
เหมือนนะแม่หมออ่ะพี่ว่าได้นะ
คือได้เลย
จริงๆได้เลยเป็นแม่
อะไรแม่หมอแม่หมอแม่หมอที่ไหนอะ
ไม่พี่พี่คนมาแก้บน
หมอ มีอะไรที่แบบว่าอยากจะฝากบอกกับแฟนๆที่แบบคอย support เราทั้งคู่
ตอนนี้มันมันเกินคาดสำหรับพวกเรามากๆแล้ว เริ่มต้นกันมาด้วยกลุ่มเล็กๆ ตอนนี้มันเริ่มแบบขยายสเกลมากขึ้นดีใจมากๆ
ค่ะ
แล้วก็สัญญาว่าเหมือนซีรีส์ถัดไปเนี่ย เราจะทำให้เต็มที่แล้วก็มอบความสุขกลับไปให้ทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณที่คอยแบบสร้างพลังบวกให้กับเราใช่
สร้างพลังบวกแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ย เพราะถ้าไม่มีเออมีพี่เขาเนาะเราก็ไม่มีซีรีส์สอง
ใช่
ต่อมาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
ก็พิเศษที่สุดก็คือเนี่ยแหละเป็นการแต่งตัวที่แบบเนี้ยไม่มีหรอกเชื่อไหมว่าเอาถ้าอยู่ข้างนอกแฟนๆไม่ได้เห็นนะแบบเนี้ย
ไม่ได้เห็นนะ
ไม่ได้เห็นนะขอขอบคุณทั้งคู่มากๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
คือน้องไม่พ้องของคนนะคือมาที่เนี่ยก็มีแฟนๆน่ะนะคะก็คือ มาหาน้องถึงที่นี่เลยก็คือมาให้กำลังใจกันถึงที่แต่ด้วยความที่สตูของเราเล็กเลยอาจจะแบบไม่ได้ให้เข้ามาก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพอน้องเสร็จตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะให้ออกไปเจอกับแฟนๆที่อยู่ด้านนอกเนาะให้หายคิดถึงกันแต่ต้องออกไปเจอแฟนชุดนี้นะเออเรารับปากกันก่อนเนาะ
อ่าอย่างนี้นี่เอง ยี่สิบนาที
เออเออเออ
บอกแล้วเริ่มเลยเหรอโอเค
แต่ แต่ว่าก่อนที่จะจากลากันไปเราอยากให้ทั้งคู่แบบแจกความฟินด้วยการที่แบบมีท่าทางแบบบอกรักอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเออ
วินาทีที่มีเพียงเธอกับฉัน Baby I'm so sure you are the one ที่จะนับดาวไปด้วยกัน